อ่านะครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีน้องๆนะครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับที่กำลังรับชมกันอยู่นะครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับซึ่ง ในแต่ละวันนะครับผมก็จะมีในส่วนของเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับมาพูดคุยให้กับทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับก็เป็นข้อมูลข่าวสารบ้างนะครับเป็นสรุปเนื้อหาบ้างนะครับเป็นข้อสอบบ้างมาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ก็ คงจะเป็น ไฟล์นะครับชุดเดิมนะครับไฟล์ชุดเดิมนั่นก็คือไฟล์ คู่มือเตรียมสอบนะครับสำหรับการสอบบรรจุเข้ารับราชการนะครับจำนวนสองร้อยแปดสิบเก้าหน้าเรื่องที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับออย่าลืมนะครับคนที่ชมอยู่นะครับคนที่เข้ามาดูในภายหลังก็แล้วแต่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กันเอาไว้นะครับ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของ พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ในส่วนของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตรงนี้นะครับก็ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวสรุปเนื้อหา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแนวข้อสอบกันเลยก็แล้วกันนะครับ ข้อสอบนะครับ ข้อที่หนึ่งสำหรับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หนึ่งพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองห้าสามสี่ประกาศใช้เมื่อใด ขอไก่หนึ่งกันยายนสองห้าสามสี่ขอไก่สองกันยายนสองห้าสามสี่ขอควายสามกันยายนสองห้าสามสี่งองูสี่กันยายนสองห้าสามสี่จอจานห้ากันยายนสองห้าสามสี่เฉลยนะครับก็คือวันประกาศใช้นะครับ เอาสีแดงนะครับวันประกาศใช้ก็คือสี่กันยายนสองห้าสามสี่ทีนี้ข้อที่สองนะครับพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่มีผลบังคับใช้เมื่อไหร่ บังคับใช้สำหรับพรบนี้นะครับก็คือภายหลังจากวันที่ประกาศประกาศวันที่สี่มีผลบังคับใช้ในวันที่ห้ากันยายนสองห้าสามสี่ ใครเป็นผู้รักษาการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้ สามสิบสี่ พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับเป็นกฎหมายซึ่งออกมาใช้บังคับนะครับสำหรับหน่วยงานทางการบริหารนะครับก็เป็นการกำหนดโครงสร้างทางการบริหารของประเทศ ซึ่งโครงสร้างทางการบริหารของประเทศเนี่ยที่อยู่เหนือสุดก็คือ คณะรัฐมนตรีนะครับโดยมีนายก โดยมีนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นประมุขของฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพรบใดนะครับออกมาแล้ว มาใช้บังคับนะครับแล้วมัน บังคับใช้กับทุกกระทรวงทบวงกรมก็คือบังคับใช้กับหน่วยงานทางการบริหารคนที่เป็นผู้รักษาการก็คือเป็นผู้มีอำนาจในการตีความวินิจฉัยในการบังคับใช้เป็นไปตามกฎหมายนั้นๆก็คือนายกรัฐมนตรี ขออนุญาตนะครับขออภัยนะครับก็ เป็นการไลฟ์สดแล้วก็ เป็นภูมิแพ้อยู่นิดหน่อยด้วยนะครับ คำตอบนะครับข้อที่สามก็คือนายกรัฐมนตรี ข้อต่อไปนะครับข้อที่สี่ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองห้าสามสี่ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุดคือฉบับใดคือฉบับที่แปดนะครับพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับฉบับที่แก้ไขแล้วมีผลเป็นการ ปฏิรูประบบราชการเลยนั่นก็คือในส่วนของ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าก็คือฉบับที่ห้านั่นเองนะครับ ซึ่งมีมาตราสามทับหนึ่งเข้ามาตัวนั้นแหละคือตัวสำคัญนะครับต่อไปการบริหารราชการตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ต้องเป็นไปตามข้อใด นะครับเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ความมีประสิทธิภาพความคุ้มค่าในเชิงภารกิจแห่งรัฐจอจานถูกทุกข้อนะครับ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะครับในการบริหารราชการแผ่นดินก็คือ หนึ่งเลยก็คือเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนนะครับสุขสัมสิทธิ์ฤทธิ์ตอนประชาชนปรับปรุงประเมินนะครับนี่ก็คือเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารราชการแผ่นดิน ตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินเพราะฉะนั้นถูกทุกข้อนะครับในเฉลยก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับเป็นการลดขั้นตอนการปฏิบัติงานลด ภารกิจยุบเลิกหน่วยงานที่ไม่จำเป็นนะครับก็มี เขาเรียกว่าอะไรพรบปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมนะครับออกสืบเนื่องออกมามีพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารราชการเป็น บ้านเมืองที่ดีออกสืบเนื่องออกมานะครับนี่คือผลต่อเนื่องต่อไปนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของส่วนราชการต้องใช้วิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้คำนึงถึงข้อใดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถพลิกไปเป็นหนึ่งคำถามได้อีกว่าในการปฏิบัติ ราชการนะครับของหน่วยงานราชการนั้นจะต้องนำเอาหลักหรือวิธีการใดมาใช้นะครับก็คือนำเอาหลัก จี จี ก็คือหลัก Good Governance หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาเป็นเครื่องนำทางในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนั่นเองนะครับ คำนึงถึงข้อใดต่อไปนี้ก็ถูกทุกข้อนะครับคำนึงถึงความรับผิดชอบคำนึงถึงการมีส่วนร่วมคำนึงถึงการเปิดเผยข้อมูลนะครับคำนึงถึงการติดตามตรวจสอบและประเมินผล ข้อที่เจ็ดการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ การจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับ บริหารราชการในต่างประเทศบริหารราชการส่วนกลางบริหารราชการส่วนภูมิภาคนะครับบริหารราชการส่วนท้องถิ่นนะครับตามมาตราสี่ก็บอกว่าให้แบ่งการบริหารราชการแผ่นดินออกเป็นสามส่วนนั่นก็คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่กล่าวไม่ถูกต้องก็คือในต่างประเทศนะครับในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน มันก็จะพูดถึงเรื่องของการ บริหารราชการในต่างประเทศเช่นเดียวกันแต่ถ้าถามว่าหลักของการจัดระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับก็เป็นไปทั้งสามหลักนะครับก็คือหลักการกระจายอำนาจหลัก การรวมอำนาจหลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับหลักการแบ่งอำนาจการมอบอำนาจนะครับนั่นก็คือส่วนกลางส่วนภูมิภาคแล้วก็ส่วนท้องถิ่นนั่นเอง ต่อไปข้อที่แปดการจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องขอไข่สำนักนายกรัฐมนตรี นะครับขอไข่กระทรวงหรือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงคอควายทบวงซึ่งสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือกระทรวง นะครับงองูกรมหรือส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นและมีฐานะเป็นกรมซึ่งสังกัดหรือไม่สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงหรือทบวงแล้วก็จอจานไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง นะครับ การจัดระเบียบบริหาร ราชการส่วนกลางนะครับ อันนี้ผม ไม่ได้หมายความว่าตอบข้อกอไก่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน การจัดระเบียบบริหารราชการส่วนกลางนะครับมันก็ประกอบไปด้วยสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงนะครับหรือทบวง อ่านะครับทบวงเนี่ยเราจะเห็นว่าทบวงมันจะมีอยู่สองฐานะก็คือทบวงซึ่งมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงกับทบวงซึ่งเหนือกว่ากรมนะครับแต่อยู่เหนือกว่ากรมแต่ต่ำกว่ากระทรวงนะครับนี่ก็คือ ทบวงอีกหนึ่ง อีกหนึ่งหนึ่งอย่างนะครับ โอเคนะครับกรม ไม่มีข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องคำตอบจึงตอบก็จอจานนะครับเพราะว่าเป็นส่วนราชการตามมาตราเจ็ดทั้งนั้นเลยนะครับก็คือราชการส่วนกลาง ต่อไปข้อที่เก้าสำนักนายกรัฐมนตรีมีฐานะตามข้อใดมีฐานะเป็นกระทรวงมีฐานะเทียบเท่ากระทรวงมีฐานะเป็นทบวงมีฐานะเป็นกรมมีฐานะเทียบเท่ากรมนะครับก็ในพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับก็ได้มีการเขียนเอาไว้ชัดเจนนะครับว่า สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับมีฐานะเป็นนะครับใช้คำว่าเป็นนะครับเป็นกระทรวง ข้อนี้ก็ออกบ่อยอยู่เช่นเดียวกันนะครับเราก็จดจำกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีฐานะเป็นกระทรวงประเทศไทยเราจึงประกอบไปด้วยยี่สิบกระทรวงรวม ทั้งสำนักนายกด้วยนะครับมันไม่ได้ชื่อว่ากระทรวงจริงแต่มันมีฐานะเป็นกระทรวงด้วยเพราะฉะนั้นกระทรวงก็มีอยู่ยี่สิบกระทรวงนะครับ ต่อไปข้อที่สิบการจัดตั้งการรวมหรือการโอนส่วนราชการส่วนกลาง ที่มีการกำหนดอัตราข้าราชการหรือลูกจ้าง นะครับให้ดำเนินการตามข้อใด ถ้าเกิดมีการรวมนะครับมีการโอนราชการส่วนกลางแล้วทำให้เพิ่มคนขึ้นนะครับมีการกำหนดอัตรา ข้าราชการหรือลูกจ้างขึ้นมาด้วยนะครับก็จะ ตราเป็นพระราชบัญญัตินะครับ ตราเป็นพระราชบัญญัติ แต่ถ้า นะครับ ไม่มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการหรือลูกจ้างเพิ่มขึ้นก็ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับนี่ก็อีกหนึ่งข้อเพราะฉะนั้นเราดูนะครับรวมมาตราเจ็ดมันจะมีการรวมการโอนมาตราเจ็ดมันจะมีอยู่สองกรณี กรณีหนึ่งก็คือรวมแล้ว เพิ่มคน นะครับ รวมแล้วเพิ่มคนนี้ก็ตราเป็นพระราชบัญญัติแต่ถ้ารวมแล้วไม่เพิ่มคนนะครับก็ตราเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับทีนี้นะครับคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับการรวมว่าส่วนราชการใดมีหน้าที่ตรวจสอบดูแลมิให้มีการกำหนดตำแหน่งหรืออัตราข้าราชการของส่วนราชการที่จะตั้งขึ้นใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดมีการ กำหนดเอาไว้ว่าห้ามรวมนะครับในช่วงสามปีเนี้ยนะครับถ้าเกิดกำหนดไว้แล้วหน่วยงานใดจะมีหน้าที่ในการดูแลเราก็นึกขึ้นไปว่าหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการดูแลเรื่องของอัตรากำลังเรื่องของคน ก็คือกพนะครับกพนี่มาหนึ่งอย่างแน่นอน แล้วนะครับเมื่อมีการเพิ่มคนแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการเพิ่มคนด้วยก็คือเมื่อมีคนก็ต้อง มีเงินนะครับเพื่อที่จะไปจ่ายค่าจ้างค่าตอบแทนเขาเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องคนคือกพหน่วยงานที่ดูแลเรื่องงบประมาณก็คือสำนักงบคำตอบจึงตอบข้องอนะครับ ข้อต่อไปนะครับ การเปลี่ยนชื่อส่วนราชการส่วนกลางให้ดำเนินการโดยวิธีใดนะครับการเปลี่ยนชื่อส่วนราชการส่วนกลางให้ดำเนินการโดยออกเป็นพระราชกฤษฎีกานะครับสิบสี่การยุบราชการส่วนกลางให้ดำเนินการตามข้อใดนะครับการยุบก็ให้ตราเป็นพระราชกฤษฎีกาเช่นเดียวกันก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงจะนำเสนอเอาไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่า พรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็ยังมีอีกหลายข้อมากนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับตอนนี้ก็ดึกแล้วออกกำลังกายมาก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ก็เดี๋ยวคงจะทิ้งเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างๆแล้วผมก็จะมา ไลฟ์สดแบบนี้นะครับให้ดูกันเรื่อยๆนะครับไลฟ์สดให้ดูกันเรื่อยๆแล้วก็เราก็ดูกันไปนะครับ ติดตามกันไป แต่ถ้าใครอยากได้เอกสารชุดนี้นะครับ ก็ทักไลน์แล้วก็สอบถามกันมาได้นะครับ สอบถามกันมาได้ก็ ใน ไฟล์ชุดนี้นะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย กฎหมายที่ใช้ในการสอบบรรจุเข้ารับราชการ กฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ ก็ มีด้วยกัน สองร้อยแปดสิบเก้า หน้านะครับ นะครับก็ก็สอบถามกันมาได้สำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ กันเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดการ รับข้อมูลข่าวสารสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ